สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับผมอ่า อ่าช่วงนี้พี่เบนซ์ก็ มีธุระเยอะแยะนะครับอ่าก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ขนาดว่าวยังไม่ได้ติดนะครับอ่าวันนี้นะครับจะพามาดูสนูว่าวนะครับผมอ่า ร้อยห้าสิบเซนนะครับอ่าคันเดิมนะครับแต่ว่า อ่าทำสูตรใหม่นะครับเส้นเล็กกว่าเดิมนะครับอ่าเอาเส้นเดียวนะครับอ่าทุกคนมาดู อันนี้เป็นเชือก เบอร์สิบสองนะครับ อ่าเชือกเบอร์สิบสอง อ่าเส้นพลาสติกสานตะกร้านะครับสีเหลือง อ่ายังไม่ได้ทำระบบกันขาดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพามาฟังเสียงสนูนะครับ อันนี้นะครับผมแนะนำว่าอย่าทำแบบนี้นะครับพี่เบนใช้คันเดิมนะครับแต่ว่า ถ้าเราใช้คัน ที่ว่ามันแข็งนะครับสนูมันก็จะลั่นกว่าเพื่อนๆนะครับถ้าคันอ่อนกว่านี้มันก็จะเบานะครับเสียงมันจะเบากว่านะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ อยากลั่นกว่าเพื่อนให้แนะนำว่า คันแข็งนะครับ อ่าออกจะ ปานกลางถึงแข็งนะครับประมาณนี้นะครับถ้าคันอ่อนมันก็จะ เบากว่านะครับเสียงจะไม่ลั่นเท่าคันแข็งนะครับ อ่าอันนี้ก็สูตรพี่เบนซ์สูตรเดิมนะครับสูตรขี้เกียจนะครับ อ่าเป็นเทปพันสายไฟนะครับ อ่า นี่นะครับผมนี่ อ่าบรรยากาศยามเย็นนะครับ อ่าน้องข้าวเหนียวนะครับรอแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับผม มันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเรามาฟังกันเลยนะครับ อันนี้แกว่งเบาๆไปก่อนนะครับผม อ่าเป็นเชือกที่ไม่ตึงมากนะครับแล้วก็ไม่ขาดนะครับอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ อ่าเกิดแล้ว <laughs> อ่าพี่เบนซ์นี่นะครับผมข้อเสียเลยนะครับ พี่เบนซ์ใช้ อ่า อ่าผิดพลาดกลางรายการเลยนะครับ ขาดไปแล้วหนึ่งเส้นนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราไม่ทำระบบกันขาดนะครับ ถ้าเราทำนะครับเชือกมันก็จะแข็งเป๊กเลยนะครับผม อ่าอย่างที่พี่เบนซ์พี่เบนซ์เคยบอกนะครับอ่าทำยังไงนะครับนี่ขาดไปเรียบร้อยนะครับ มันก็ไม่ตึงนะครับแต่ว่าเชือกมันก็จะผุนะครับเพราะว่าพี่ พี่เบนซ์ปล่อยทิ้งไว้นะครับแล้วก็น้องออนิวเอาไปเล่นนะครับอ่าก็เลยเอามาใช้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อกี้มันก็จะขาดไปแล้วแหละนะครับ ลืมให้ดูเลยนะครับโม้หรือเปล่าวะเนี่ย อ่าไม่ได้โม้พูดความจริงนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับสายเบาหรือหรือว่าสายร่อนนะครับอ่าสายจวดก็ใส่ได้นะครับสายจวดแนะนำว่าให้เพิ่มหลายเส้นขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าสายเบาก็น้อยเส้นลงไปนะครับแต่ว่าต้องทำกันขาด นะครับนี่ อันนี้มันมีแค่เส้นเดียวนะครับแล้วก็พับครึ่งมันก็จะเป็นสองเส้นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าสายร่อนมันไม่ มันไม่กินลมแรงนะครับนี่ เกิดแล้ว ขาดกลางรายการเลยนะครับโอ้โห อันนี้ น้องบุญโชคนะครับ ออกมาไหมเป็นยังไงหันออกมา เร็ว เร็ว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 มันสิเรียนมาเรียนค่อนข้างรถเหยียบด้วย อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่านี่นะครับดูลักษณะการตึง สาย ก็จะประมาณนี้แล้วถ้าเราตึงแรงนะครับทำไมพี่เบนซ์ไม่ตึงแรงนะครับมันก็จะดังเพราะก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะขาดเร็วนะครับ นี่ ข้อเสียนะครับ คันแข็งนี่ทำยากนะครับมันยากตรงไหนก็ต้อง อาศัยว่าหลายเส้นนะครับผมนี่เลยนะครับ มันก็จะดังอยู่นะแต่ว่ามันจะไม่เพราะอย่างเมื่อกี้นะครับทุกคนอาจจะได้ยิน ก็จะลองเก่งอีกแกว่งอีกรอบนึง <laughs> มันจะดังหรือเปล่า อ่าก็ยังดังอยู่นะครับ <laughs> อ่าพอ ประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าทำตามนะครับผม อ่ากดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมพรุ่งนี้เล่นว่าวเด้อ ลมจะมาแล้ว